อยากบอกให้โลกใบนี้เลิกโคจรปล่อยมันได้พักผ่อนไม่ต้องมีวันไม่ต้องมีคืนมีแต่เธอที่ยืนข้างกัน
คำจำกัดความที่ว่าสาวน่ากอด ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขหนึ่งครับ เห็นหน้าปรัชนีหมายเลขหนึ่งแล้วคิดว่าเขาคนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
24อ่ะเต็มที่
24คำตอบแรกของคุณ
ผิดเลย
อะไร
ผิดเลยครับ
ยังไงฮะ
คุณแป้งโกะครับเคยเล่นหนังกับเขาครับ ฤดูที่ฉันเหงาคือผมต้องบอกว่าพี่แป้งโกะเนี่ยผมมองเป็น ผมไหว้เขาน่าเป็นพี่ผมตอนนี้ผม33น่าจะ ผมขอเขาประมาณ35แล้วกัน24ไม่ใช่แน่นอน
เฮ้ยไม่จริงอ่ะ
จริง ผมไหว้เขา
ไม่คุณก็ไหว้คนไปทั่วเปล่า
คุณก็ทำตัวเป็นเด็ก
35ถูกบอสเชื่อพี่
ไม่น่าถึงเลข3ถ้า35คือเยอะกว่าพี่แอร์
เยอะกว่า
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลย น่าจะ20ปลายๆ ไม่น่าจะแตะเลข3ด้วยซ้ำ29ครับ
หมอฤทธิ์29ครับคุณเอกกี้
ฤทธิ์
ยังไง
แป้งโกะเขาอยู่ในวงการมาสักพักหนึ่งแล้ว
ล่ะ
ต้องมีเลข3เลข2ปลายมันน้อยไป
ถูก
จริง33
คุณเอกกี้33แอร์ล่ะ
แอร์คิดว่า30เป็นไปได้แต่ต้นๆเท่านั้นค่ะยังไงแอร์คิดว่าเขาเป็นน้องแอร์30ค่ะ
บอสกับเกรซคุณตอบครั้งแรก24คุณมี5ตัวช่วยคือเพลงคนดังโคสอัพความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัชนีข้อแรกไหมครับ
เลือกเหตุการณ์ครับ
เลือกตัวช่วยเหตุการณ์เรามาดูเหตุการณ์นี้กันครับว่าเกี่ยวข้องกับปรัชนีอย่างไร สวนหลวงร.9 เปิดให้บริการเป็นครั้งแรกตอนที่ปรัชนีท่านนี้อายุ1ขวบ15วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่24ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ15วินาที
เกิดมา
ถ้าเปลี่ยนต้องกดนะครับต้องกดนะฮะ กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก24ปีเป็น
35ครับเชื่อพี่แจ็ค
เฮ้ย ไอ้น้องรักเลย
35
ไอเด็กคนนี้มันอยากรวย
เอาล่ะตอบมาแล้วว่า35ปีมาลุ้นกันตอบถูกเป๊ะๆโบนัส 5,000 บาทแต่ถ้าตอบผิดนะครับโดนหักปีละ 7,000 บาทครับ ปรัชนีหมายเลขหนึ่งครับคุณอายุ35ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
แป้งโกะนะคะ จินนัดดาลามกานนท์ค่ะ
แป้งโกะอายุ
36 ค่ะ
36 ปี
โอ้โหนิดเดียว
นี่เดี๋ยวพี่ทุกคน
หรอ
พี่เหรอ
ทำไมหน้าอ่อนกว่าแอร์
เขาเข้าวงการมาตั้ง
มารู้จักกับปรัสนีซะหน่อยดีกว่า รู้จักแล้วว่าเป็นคุณแป้งโกะ คำจำกัดความคือสาวน่ากอดที่มาที่ไปคืออะไร
ก็คือเคยได้รับโหวตเป็นแบบ1 ใน 10สาวน่ากอดของนิตยสารสุดสัปดาห์ค่ะ
อ๋อได้ข่าวว่าโอ้โหก็เรียกว่ามาทางสายแบบเป็นเน็ตไอดอล
ตอนนั้นจริงๆช่วงนั้นแป้งเรียนอยู่ที่นิวซีแลนด์ค่ะเรียนเป็นม.ปลายแล้วก็ช่วงนั้นแบบพูดไปน้องๆคงไม่รู้จักจะมีเว็บชื่อเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็จะ
ยังอยู่
ยังอยู่เหรอโอเคเขาก็มีคนเอารูปเราไปโพสอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มมีคนรู้จักจากตรงนั้น
แล้วผลงานทางด้านวงการบันเทิงล่ะ
ก็เริ่มเล่น MV เพลงเบาๆค่ะของ Singular เป็นเพลงแรกนะคะแล้วหลังจากนั้นมันก็มีทำ cover ใน YouTube
แต่พอบอกว่าเล่น MV เพลงเบาๆของพี่ซิงคูล่าจำได้เลย
ใช่ เราฟังเพลงนี้มากันเยอะเลยถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วบอกว่าเคย cover เพลงนี้ด้วย
ใช่ค่ะเคยทำลง YouTube ของ
ลง YouTube ของตัวเองบอกเลยว่าถือว่าได้รับการต้อนรับดีมากดังมากๆจนถึงขั้นปิดตัวเองเลย
ใช่
ปิดช่อง YouTube ของตัวเองใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นคือเหมือนแบบเหมือนเราก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะเตรียมเข้าวงการอะไรขนาดนั้นเงี้ยค่ะแล้วเหมือนกับว่าคอมเมนต์มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบวันแรกมาแบบล้านวิวอย่างเงี้ยเราก็ตกใจไม่เคยอะไร
ไม่เคยรับขนาดนี้มาก่อน
ก็เลยเหมือนแบบปิด private ไปแป๊บนึงเหมือนไปตั้งตัวว่าแบบ <laughs> ยังไงดีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็หลังจากนั้นแป๊บนึงก็แบบได้สติว่าเอ้ยเราแบบอยากเป็นนักร้องเป็นอะไรอย่างงี้นะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกมันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบดีกับตัวเรา
แล้วปัจจุบันตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ปีนี้ก็จะมีผลงานเพลงค่ะออกมาเป็นซิงเกิลใหม่
มารายการของเรามีเพลงเพราะๆมาฝากเราหน่อยไหม
มีค่ะมีเพลงหนึ่ง
เพลงชื่อ
เพลงนี้ชื่อว่าโคจรค่ะ
โคจร
ใช่ค่ะ
ไปฟังเพลงนี้กันเลยครับกับแป้งโกะครับ
ฉันค้นพบความจริงของเวลามันไม่เชื่องไม่ช้ามันใครว่าฉันค้นพบว่าเป็นธรรมดาช่วงเวลาดีๆมักผ่านไปไวฉันค้นพบความจริงของความสุขมันเดินทางข้ามดวงดาวมาพร้อมเธอและตกลงตรงที่หัวใจทำให้ใครคนหนึ่งรู้สึกว่าเวลา ถ้าหมุนช้า กว่าที่มันควรจะเป็นก็คงดี อยากบอกให้นาฬิกาเลิกเดินต่อหยุดไว้แค่นี้พอค้างไว้ตรงส่วนช่วงที่แสนดีได้ไหม อยากบอกให้โลกใบนี้เลิกโค จรปล่อยมันได้พักผ่อนไม่ต้องมีวันไม่ต้องมีคืนมีแต่เธอ หยุดไว้แค่นี้พอ อยากบอกให้โลกใบนี้เลิกโคจรปล่อยมันได้พักผ่อนไม่ต้องมีวันไม่ต้องมีคืนมีแต่เธอที่ยืนข้างกัน ขอบคุณค่ะ
ซัสซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี